หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของ indicator ที่เรียกว่า trend line ในช่วงของแนวโน้มขาลงไปแล้ว
ครับ
เราทิ้งท้ายกันไว้นิดนึงเรื่องของ Moving Average
ใช่ครับคุณจอย
สัปดาห์นี้เราจะมาต่อเรื่องนี้กัน
ได้ครับนะครับ
ค่ะต้องบอกว่า moving นั้นเป็น indicator ที่คุณผู้ชมที่จะลงทุนด้วยกราฟ ไม่รู้จักไม่ได้เนาะ
ใช่ฮะนะครับ
แต่ว่าตามหลักการตามทฤษฎีแล้วเขาก็มีหลักการของเขาเหมือนกันว่าจะใช้เส้นกี่วัน
ใช่นะฮะใช้ยังไงนะครับ
ค่ะ
มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเส้น
ค่ะ
Moving Average สัปดาห์นี้เราจะมาพูดกัน
งั้นเรามาย้ำกันเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ
นะครับ ได้ครับนะครับสำหรับตัวเส้น Moving Average เนี่ยนะฮะก็คือตัวเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ หลักๆเนี่ยข้อดีเนี่ยผมคิดว่ามีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน
ค่ะ
นะครับคุณจอย ข้อแรกคือเป็นเครื่องมือเทคนิคที่ใช้ง่ายฮะนะครับ อันที่สองก็คือสามารถจะใช้ในแง่ของสัญญาณซื้อและขายนะครับ มีความถูกต้องแม่นยำสูงครับ
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายก็คือมีความเรียกว่าชัดเจนนะครับ ไม่คลุมเครือไม่ซับซ้อนมาก
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเส้น Moving Average นะครับ
แหมใช้ง่ายแล้วก็มีความถูกต้องสูงนี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้แหละค่ะที่นักลงทุนนั้นน่าจะนำมาใช้ แต่ว่า
ใช่ครับ
จะบอกจุดซื้อจุดขายได้ยังไง อันนี้ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่า
ได้ ได้ครับนะครับอ่ะเรามาดูที่ในส่วนของตัวเส้น Moving Average ก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะแบ่งตามลักษณะประเภทผู้ลงทุนครับคุณจอยว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมาะใช้กับเส้นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีเส้น สิบ วัน
ค่ะ
ยี่สิบห้า วัน เจ็ดสิบห้า วันนะครับ แล้วก็ สองร้อย วันนะฮะซึ่งเราสามารถจะดัดแปลงนะครับ สามารถจะดูเป็น สิบ สัปดาห์ก็ได้
ค่ะ
ยี่สิบห้า สัปดาห์ก็ได้นะครับ หรือว่า ห้าสิบ สัปดาห์ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแนวทางที่เราไปใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักลงทุนประเภทไหน ประเภทระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยต้องเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
ว่ามันใช้ยังไง
ที่บอกว่าเป็น สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน เจ็ดสิบห้า วัน นี่คือวันทำการ ไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ ไม่นับรวมครับ
ค่ะ
ครับ
สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ก็อย่างที่บอกอยู่แล้วว่าคุณผู้ชมระยะอาจจะสั้นสักนิดนึง
ใช่
สอง เจ็ดสิบห้า วัน สองร้อย วันก็อาจจะกลางแล้วก็ยาวสักนิดนึง ขึ้นอยู่กับประเภทของนักลงทุนแต่ละแบบด้วย
ต้องครับ ใช่ครับ
นะคะ
จริงเนี่ยหุ้นในตลาดมันมีเยอะฮะ
ค่ะ
บางตัวอาจจะเหมาะสมกับเส้น สิบ วัน
ค่ะ
บางตัวอาจจะเหมาะสมกับเส้น สิบสาม วันก็ได้ฮะ
ค่ะ
เราต้องเอาเนี้ยไปประยุกต์นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวหุ้น
ค่ะ
นะครับในพอร์ตของเราครับ
เขาบอกว่าหุ้นแต่ละตัวมีนิสัยไม่เหมือนกัน <laughs> อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
บางหุ้นบางตัวเนี่ยสามารถสวิงขึ้นลงเนี่ยโหลงมาถึงเส้น ยี่สิบเจ็ด วันก็มี
ค่ะ
นะครับ หรือบางตัวลงมาแตะแค่เส้น ห้า วันแล้วเด้งก็มี
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของหุ้นแต่ละตัวครับ
ค่ะ ก็มันยากอีตรงหาพฤติกรรมของหุ้นแต่ละตัวนี่แหละนะคะแต่ว่าเอาเอาค่ากลางๆไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ เอาหลักๆไว้ก่อนแล้วก็เรียนรู้วิธีการนะครับว่าซื้อขายยังไงดูยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอเราเซตเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาได้แล้ว
ครับ
อ้าว ทำไงต่อดีคะ
ได้ฮะนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงๆวันนี้ผมเซตไว้ทั้งหมด ห้า เส้นด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีๆเนี่ยนะฮะอ่านี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเส้นสีเขียวนะครับจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับไล่เรียงลงมาเลยนะครับสีฟ้าเนี่ยยี่สิบห้าวันนะครับ สีม่วงห้าสิบวันนะครับสีแดงเจ็ดสิบห้าวันนะครับแล้วก็สีออกสีชมพูเนี่ยก็คือสองร้อยวันนะครับก็จะแบ่งตามเป็นเส้นสีๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะฮะก็จะมีภาพแบบนี้เวลาเราเซตขึ้นมา
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าพอเซตขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะดูยังไงนะครับสัญญาณซื้อสัญญาณขายเนี่ยเวลาเราดูแล้วดูยังไง
แต่ที่แน่ๆก็คือพอเซตเห็นสีแล้ว
นะครับ
ท้าย ที่บอกว่าเป็นเส้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีดัชนีบอก
ใช่ครับนะครับยกตัวอย่างเช่นเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เส้นค่าเฉลี่ย average ที่สิบวันเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จุด
ค่ะ
นะครับเส้นที่สองนะครับเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันเนี่ยดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหก จุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง
เพราะฉะนั้นเวลาที่นักวิเคราะห์เขาบอกนะคะว่าถ้าลงทุนไปแล้วอย่าให้ SET Index หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็คืออย่าให้หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง
ใช่ครับ
นี้เราดูเองก็ได้
ถูกต้องครับใช้ง่ายมากง่ายมาก
ง่ายไหม <laughs> ดูเหมือนว่าจะง่ายแต่
ครับ
จะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์
ถูกต้อง
เห็นบอกว่า
มีวิธีใช้
นี่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่เราเซตขึ้นมาแต่ว่าจะหาเมื่อกี้คุณเอกบอกว่าหาสัญญาณซื้อหาจุดซื้อจุดขายได้ด้วย
สัญญาณซื้อได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มีคำถามอีกอันหนึ่งครับว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะจะเซตเป็นสีเนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหม
อืมค่ะ
นะครับอย่างเช่น เส้นสีเขียวที่เราใช้เนี่ยนะครับคือเส้นสิบวันเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอ่ะไม่ชอบสีเขียวอ่ะเปลี่ยนได้ฮะนะครับสามารถเปลี่ยนได้เข้าไปเปลี่ยนในตัวของโปรแกรมเนี่ยสามารถทำได้นะฮะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเป็นสีอ่ะสีเหลืองสีอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ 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 ถามว่ามีคุณผู้ชมเคยถามนะคะว่ามีในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นสีกลางๆไหมคำตอบคืออาจจะมีแต่ที่บอกคุณผู้ชมว่าสามารถที่จะเซตเป็นสีที่คุณผู้ชมจำได้
ครับ ครับ ถูกต้อง
อันนี้สำคัญกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนเราดูกราฟของเราเองนะคะดูแล้วก็พิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเราเองค่าที่เราเซตขึ้นมาอย่างเช่นบอกว่าหลุดสิบวันปุ๊บเราจำได้ว่าเป็นสีเขียว
อ่า
เราก็ตัดสินใจได้เลย
ใช่
แต่ถ้าเรามุดเอ้ยสีเขียวมันมันเส้นอะไรนะห้าวะเออ
กี่วันนะจำไม่ได้อ่า
กว่าจะตัดสินใจไปถึงไหนแล้ว
ครับ
นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมสามารถที่จะเซตเส้นค่าเฉลี่ยได้เลยแต่เส้นค่าเฉลี่ยแต่ละเส้นที่เราพูดคุยกันจะบอกจุดซื้อ
จุดขาย
จุดขาย และความถูกต้องนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมลองเปิด Aspen ขึ้นมาเซตเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า Moving Average บ้างแล้วหรือยังแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเซตขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
งั้นสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่าจะมีวิธีการดูจุดซื้อจุดขายอย่างไรและที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไรที่จะเซตแล้วความถูกต้องมีมากที่สุด
ใช่ครับนะครับสัปดาห์นี้เรายังพูดถึงเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเราจะมาเจาะลึกนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับบอกอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราบอกไปว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยสามารถจะบอกสัญญาณซื้อซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยนะครับว่าในแง่ของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจะซื้อเมื่อไหร่นะครับหลักการก็คือว่าจะซื้อเมื่อราคาหุ้น
ค่ะ ค่ะ
ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้น
ค่ะ
นะครับความหมายคือว่าจะมีแนวโน้มในเชิงบวกนะครับอันที่สองเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยจะตัดผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวขึ้น นะครับจะมีจุดซื้อนะครับเพราะฉะนั้นจุดสองจุดก็คือว่าเมื่อราคาหุ้นตัดผ่านเส้นค่าเฉลี่ยพร้อมทั้งเส้น moving ระยะสั้นตัดเส้น moving ระยะยาว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะบอกถึงสัญญาณซื้อของตัวเส้นค่าเฉลี่ย
นึกภาพออกไหมคะ
ครับ
ถ้านึกภาพไม่ออกคุณเอกมีตัวอย่าง
มาดูตัวอย่างดีกว่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับจะเป็นหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
นะครับจะเป็น pattern ในอดีตเลยนะครับอันนี้ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางหน่อยนะฮะคืออยากจะดูว่าในช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยมันมีการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยสามารถจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเราสามารถจะย้อนไปดูได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นราคาหุ้นของตัวหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจะเป็น pattern ในอดีตนะครับจุดที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็เป็นไปตามที่ลูกศรที่ขึ้นมานะครับเราอยากรู้ว่าเวลาราคาหุ้นเนี่ยมีการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาหุ้นขึ้นได้จริงหรือเปล่าเป็นสัญญาณซื้อซื้อปุ๊บหุ้นขึ้นหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าในแต่ละรอบเนี่ยเวลาเราซื้อเมื่อราคาหุ้นทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยเช่นจุดแรกนะครับเส้นค่าเฉลี่ยตัดเมื่อราคาทะลุผ่านที่ระดับแปดสิบห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วราคาหุ้นก็สามารถจะขึ้นไปได้นะครับจุดที่สองเนี่ยนะครับมาตัดอีกทีเนี่ยที่ระดับประมาณแปดสิบห้าบาทเหมือนกันเลยนะครับราคาหุ้นก็วิ่งขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบบาท
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยสามารถทำงานได้ดีฮะนะครับเวลาหุ้นเนี่ยมันมีลักษณะก็คือว่าเป็นภาพของการขึ้นหรือ up trend นะครับเพราะฉะนั้นแต่รอบเนี่ยอันนี้พิสูจน์ละว่าเส้นค่าเฉลี่ยใช้ได้ดีเวลามีสัญญาณซื้อเกิดขึ้น
ค่ะ นี่คือดูเส้นค่าเฉลี่ยเพียงแค่หนึ่งเส้น
หนึ่งเส้นใช่ครับ
แต่ดูเมื่อทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยไปแล้ว ตัดผ่านแล้วไม่ได้แปลว่าวันรุ่งขึ้น
ครับ
จะทะลุขึ้นปื๊ดเดียวทำจุดสูงสุดเลย ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้ชัวร์มีอีกหนึ่งวิธี
ครับ
เอาเส้นค่าเฉลี่ยที่น้อยกว่าตัด
ใช่ถูกต้องครับอันนี้
มากกว่าขึ้นมา
อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะครับอันนี้ผมใช้เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับเราบอกว่าสัญญาณเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยซื้อเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือว่าเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก็คือเส้นสีม่วงนะครับตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวเส้นสีเขียวขึ้นนะครับมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสามครั้งนะครับเวลาตัดขึ้นไปแล้วเนี่ยเราพิสูจน์ซิว่าราคาหุ้นขึ้นจริงหรือเปล่านะครับอ่าเรามาดูนะครับจุดแรกนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับขึ้นจุดแรกนะครับคำถามคือว่าถ้าสมมติเราซื้อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นขึ้นหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าราคาหุ้นสามารถขึ้นได้ครับคุณจอยนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้ระดับหนึ่งนะนะครับเรามาซื้ออีกครั้งเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมฮะเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวขึ้นนะครับเรามาซื้อจุดในจุดตรงนี้แต่ราคาหุ้นถามว่าขึ้นเยอะไหมรอบนี้ไม่ขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจุดที่สามเรามาซื้อตรงนี้ นะครับราคาหุ้นถามว่าขึ้นเยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะมีคำตอบฮะ ว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อแล้วเนี่ยบางครั้ง นะครับ ไม่สามารถหุ้นไม่สามารถจะขึ้นได้ตามที่เรามองนะครับมันจะมีคำตอบเพราะฉะนั้นแต่ละ
ค่ะ อืม
indicator เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะบอกว่าแหมเวลาหา จุดซื้อง่ายอ่ะจริงๆไม่ต้องดู indicator ก็ได้
ง่ายอ่า ใช่
สั่งโทรศัพท์ไปสั่งซื้อหรือว่าคีย์ซื้อได้เลย
ครับ
อันนั้นง่ายมากแต่พอให้หาจุดขายจริงๆอันนี้ยากกว่า
ได้ครับ
แต่ว่า moving ดูได้เหมือนกัน
ดูได้หมดนะครับ
ค่ะ
moving เนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าสามารถจะหาจุดซื้อนะครับพร้อมทั้งหาจุดขายได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่นะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยทำงานได้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ เวลาขายเนี่ยนะครับถามว่าขายเมื่อไหร่นะครับขายเมื่อราคาหุ้นเนี่ยมีการตัดเส้นค่าเฉลี่ยลง
ค่ะ
ตัดลงนะฮะนะครับจุดที่สองก็คือว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวลง
ค่ะ
นะครับมีสองจุดด้วยกันนะครับเป็นสัญญาณขายของตัวเส้นค่าเฉลี่ย
ให้คุณผู้ชมทบทวนก่อนดีกว่าว่าเวลาที่เห็นสัญญาณที่เป็นจุดซื้อ
ครับ
มีอะไรบ้าง
ใช่
และสัญญาณที่เป็นจุดขายมีอะไรบ้าง ลองทบทวนดูกับกราฟหุ้นในอดีตนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะกลับมาดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าจุดขายที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้นอยู่ตรงไหนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามที่ค้างคาใจของคุณผู้ชมหลายท่านเลยที่บอกว่าหาจุดซื้อเนี่ยง่าย
อืม
ตอนนี้ซื้ออยู่เต็มพอร์ตเลย
ครับ
แต่ไอ้จุดขายเนี่ยขายไม่ได้สักทีนึง ไม่รู้ว่าจะขายเมื่อไหร่ แล้วที่สำคัญก็คือพอเวลาที่ซื้อเข้ามาเยอะๆหาจุดขายไม่ได้
อืม
หลายคนบอกเอาละนี่แหละ ไปเที่ยวดอยแล้ว ไปเที่ยวดอยเนี่ยยากตัดสินใจยาก แต่ว่าหุ้นแต่ละตัวมีจุดซื้อจุดขายที่ต่างกัน
ใช่ครับ
จุดขายที่ดูตาม moving ได้ก็ดูได้เหมือนกัน
ดูได้เหมือนกันครับนะครับวันนี้เราจะมีตัวอย่างนะครับในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะคือเกิดสัญญาณขายแล้วนะครับเราจะขายเมื่อไหร่นะครับเราจะขายเมื่อราคาหุ้นเนี่ยมันมีการตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบในอดีตของตัวหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็อยากให้ดูนะครับชาร์ตเนี่ยนะครับราคาหุ้นไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับเวลามันมีการตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงหรือราคาตัดลงเนี่ยจะมีสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับก็มีทั้งหมดที่ลูกศรชี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คำถามคือว่าถ้ามันมีการตัดเส้นค่าเฉลี่ยลงแล้วเนี่ยราคาหุ้นลงจริงหรือเปล่านะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยสี่ครั้งเนี่ยก็ถือว่าลงได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้วเนี่ยว่าเวลามันเกิดสัญญาณขายเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลงได้ เกือบเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับคราวนี้เราเพิ่มเส้นค่าเฉลี่ยมาอีกเส้นหนึ่งละนะครับเราเพิ่มมาก็จะเป็นเส้นสีตัวสีสีม่วงนะครับจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักการของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเวลามันมีการตัดลงเนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวลงเนี่ยจะเป็นสัญญาณขายนะครับก็เกิดทั้งหมดที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองครั้งนะครับที่เกิดขึ้นก็ราคาหุ้นเนี่ย มีการปรับตัวลงนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เส้นค่าเฉลี่ยเตือนละ
ค่ะ
ว่าเวลามันมีการตัดลงเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวลงได้นะครับ
ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่เราเลือกมาฝากคุณผู้ชมในการหาจุดซื้อและจุดขาย ทิ้งท้ายอีกนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่ถือหุ้นอยู่ส่วนใหญ่จะมีอคติคุณเอก
อืมครับ
พอเกิดสัญญาณซื้อแต่แบบแหมยังไม่อยากขายอ่ะ ถือได้ไหม รอมัน rebound ได้ไหม ทำได้ไหม
ครับ
อ่ะ ถ้าเกิดมันเกิด error แบบนี้ มีโอกาสแค่ไหน แล้วจะแก้ไขยังไงคะ
ได้ครับสมมุติยกตัวอย่างเช่นราคาหุ้นเนี่ยมีการตัดลงแล้วเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงแล้วเปี้ยงขึ้นมาเนี่ยนะครับเราอาจจะลังเลแล้วนะครับเอ๊ะจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราไปดูพวก
ค่ะ ค่ะ
indicator อื่นประกอบนะครับเราใส่พวก volume ประกอบเข้ามาเนี่ยถ้ามันมีมุมมองที่คล้ายๆกันสอดคล้องกันอย่างเช่นมันมีการตัดลงเป็นสัญญาณขายเกิดขึ้นแน่นอนว่าในแง่ของ
ค่ะ
volume เนี่ยควรจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ
อืม
แต่จะเป็น volume ฝั่งขาย
ค่ะ
นะครับในแง่ของพวก indicator เนี่ยมันจะทำงานสอดคล้องกัน
เวลาที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงเราจะเป็นต้องใส่เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปให้แบบเต็มครบ full option เลยไหมคะ
ควรครับเพราะว่าเราควรจะต้องดูให้ครบอย่างเช่น indicator ตัวหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าสัญญาณขายแล้วนะครับเราควรจะต้องไปดู
ค่ะ
indicator ตัวอื่นด้วยว่ามันมีสัญญาณที่เหมือนกันหรือเปล่าสอดคล้องหรือเปล่านะครับถ้ามันมีสัญญาณขัดแย้งแล้วเนี่ยอาจจะต้องมองแล้วว่าเอ๊ะ
ค่ะ
หุ้นที่เรามองเนี่ยมันลงจริงหรือเปล่าเพราะว่า indicator หนึ่งบอกซื้อ
ค่ะ
indicator อีกตัวหนึ่งบอกขายเราควรจะหาหลายๆอย่างเนี่ยมาดูนะครับดูให้มันครบองค์ประกอบ
ค่ะ
นะครับ
นี่เป็นวิธีการนำ indicator ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ มาใช้ประกอบการตัดสินใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่หลายๆคนบอกว่าถ้าตลาดเป็นภาวะขาลง เราจะใช้ indicator ตัวไหนคุณเอกบอกว่าใช้ครบ
ใช่ครับ
แต่ถ้า indicator ตัวหนึ่งบอกซื้ออีกสามตัวบอกขาย หรือว่ามีมุมมองที่ขัดแย้งกัน
ครับ
จะมีวิธีการตัดสินใจอย่างไรในการที่จะซื้อหรือขายตาม indicator ต่างๆ เหล่านั้น ทิ้งท้ายไว้คุณผู้ชมทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องพวกนี้กันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาตอบคำถามที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าถ้า indicator บอกเหมือนกัน เราก็ตัดสินใจได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าบอกต่างกัน จะเชื่อ indicator ตัวไหน แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเป็นตลาดหุ้น sideway
ครับ
Moving Average มันก็จะขึ้นตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงบางทีเราก็งงเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ว่าจะทำยังไงดี
ใช่ครับ
ทำไงดีอะคะ
มีคำถามนักลงทุนนะครับโทรเข้ามาว่าเนี่ยโอ้โหเรียนตามเป๊ะเลย
ค่ะ
<laughs> เวลาตัดขึ้นซื้อนะฮะตัดลงขายนะครับใช้ทั้ง
ค่ะ
indicator หลายตัวเลย
ปรากฏว่าไม่คุ้มกับค่าคอม
ใช่เส้น moving อะไรก็ใช้นะครับปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่เกิดผลก็คือว่าขาดทุนอันนี้ขอพูดถึงในแง่ของตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับก่อนที่จะเราไปเริ่มต้นในแง่ของการสรุปนะครับจะเป็นภาพของตัวภาพของ
ค่ะ
SET Index ฮะ
ค่ะ
นะครับคำถามคือว่าเวลามันมีการตัดลงเนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับในแง่ของภาพของ SET Index เนี่ยมันลงตามที่เส้นค่าเฉลี่ยบอกหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าทั้งสามครั้งเนี่ยเวลามันมีการตัดลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวภาพตลาดเนี่ยถือว่าลงได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลา เส้นค่าเฉลี่ยบอกเทรนด์แล้วเนี่ยสัญญาณซื้อขายปุ๊บเนี่ยต้องดูหน่อยละกันนะครับว่าสัญญาณตรงนี้เนี่ยมันเริ่มเตือนละนะครับเราอาจจะต้องประเมินแล้วว่าเอ๊ะเริ่มมีความผันผวนเริ่มอาจจะมีการปรับฐานละต้องเข้ามาดูนะฮะอ่ะนะฮะเรามาสรุปอีกทีนะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับบอกอะไรบ้างนะครับข้อดีคือบอกจุดซื้อจุดขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีความแม่นยำสูงนะครับเวลาดูเนี่ยก็ดูง่ายๆนะครับซื้อก็คือเมื่อราคาหุ้นอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับระยะสั้นตัดระยะยาวนะครับเป็นสัญญาณบวกนะครับในทางกลับกันถ้าราคาหุ้นมีการต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวลงเนี่ยก็เป็นสัญญาณขายนะครับอันนี้เป็นหลักๆนะครับข้อเสียคือว่าเมื่อตลาดเนี่ยเป็นภาพ
ค่ะ
sideway ฮะ sideway คือเป็นภาพออกด้านข้าง
อืม
นะครับเส้นค่าเฉลี่ยจะทำงานไม่ดีฮะเราควรจะงดใช้ตัวนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในแง่ของเวลาถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีการตัดขึ้นตัดลงถี่มากเลย
อืม
นะครับมันจะไม่คุ้มนะฮะและอาจจะมีการขาดทุนได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพในแง่ของถ้าหากหุ้นหรือว่าตลาดเป็น sideway เนี่ยไม่ควรใช้ครับอ่ามาดูตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็นราคาหุ้นของตัว ซี พี เอ็น นะครับจะเป็น pattern ในอดีตนะครับเราบอกจุดซื้อจุดขายเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าราคาหุ้นอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะครับก็คือตามลูกศรสีน้ำเงินนะครับถ้ามีการตัดลงคือลูกศรสีแดงนะครับเป็นสัญญาณขายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพ sideway แล้วเนี่ยนะฮะลองดูดิฮะเส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นนะครับราคาหุ้นตัดผ่านตัดลงเดี๋ยวตัดขึ้นอีกละตรงนี้จะทำงานไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าภาพเป็น sideway เนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับ
ค่ะ
คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดภาพ sideway นะครับผมจะใช้คือการดู slope ฮะของเส้นค่าเฉลี่ยเวลามันเริ่มมี
ค่ะ
slope ที่ว่าเริ่มเป็นการเขาเรียกแฟลตหรือแบนเนี่ยนะครับมันจะเริ่มบอกแล้วว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเริ่มสร้างฐานละเป็นภาพ sideway ละอย่างเงี้ยเราต้องประเมินว่าในแง่ของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะไม่ใช้ละ
ค่ะ
นะครับก็คือจากเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะ ซี พี เอ็น เนี่ยจากเดิม slope ของตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก สี่ห้า องศา
ค่ะ
นะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราเริ่มโดนขาย slope ของตัวเส้น moving เนี่ยมันเริ่มแฟลตหรือเริ่มแบนละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มเป็นภาพ sideway นะครับเราก็จะมาใช้เส้น moving เข้ามาช่วย
ค่ะ
นะครับ
นี่เป็นในส่วนของ Moving Average ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ มีทั้งข้อดีแน่นอนมีข้อเสียด้วย แต่ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไร มี indicator ตัวอื่นนำมาประกอบการตัดสินใจด้วย และที่สำคัญก็คือการลงทุนไม่ใช่ว่าลงทุนถี่เราจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แต่ว่าลงทุนอย่างไรต่างหากที่จะทำให้พอร์ตโตกำไรโตแล้วอย่างเงี้ยแหละค่ะเรียกว่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ ว่า indicator ตัวไหนที่จะทำให้คุณผู้ชมรวยยิ่งขึ้นค่ะ